นี่สวัสดีค่ะนี่นางอยากกินอะไร เค เอฟ ซี พานางมากิน เค เอฟ ซี ใช่ไหม บอกนางไว้ว่าถ้าฝนไม่ตกจะพานางมานี่พานางมาแล้ว ไข่เลี้ยงนี่อันนี้ไข่เลี้ยงอันนี้ไข่เลี้ยงเอาน้องเป็นเจ้ามือนะคะน้องเลี้ยงคุณแม่นะคะ
สองร้อย
สองร้อยร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนหนึ่งคุณแม่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนางบอกอยากกิน เค เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวก็ไปกินไอติมเดลี่ควิน
วันนี้ ไม่อยาก วันนี้ไม่อยากซื้ออะไรของเราแล้ว
โอ้ยวันนี้นางจะเป็น คนจ่ายตังค์นางจะเปย์คุณแม่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เราไปดูน้องอ้อซื้อไอติมเลี้ยงคุณแม่อีกตอนนี้ให้น้องกิน เค เอฟ ซี ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกินกันใหม่นะคะ อ่ากินเลยค่ะน้องไอ้นี่อะไรน้องเอา ไปไหน น้องสั่งไก่กรอบใช่ไหมอ่ะเอายกช้อนหนูออกลูก นี่ อุ้ยน่ากินจุงเบย ใช้มือเลยก็ได้นะคะหนูไปล้างมือก่อนเพราะว่าถ้าใช้มันไม่ถนัดน้องไปล้าง
เดี๋ยวเราไปล้างมือก่อน
จ้ะไปล้างมือแล้วเดี๋ยวแม่หั่นไว้ให้ นางชอบ บอกว่ายังไม่อยากมาเพราะช่วงนี้มันเป็นแบบนี้นางก็อยากจะมาเอามาก็มาเลยพานางมา
ดีมากเลยนะคะฟองน้ำที่เป็นระบบแบบอัตโนมัติ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้านนอกกันหนู
ใช่
อ้าวกินเลย เดี๋ยวเราก็แม่ก็ไปล้างมือมั่งกินมือดีกว่า เราไม่ได้บ้านนอกนะแต่ว่าเราถนัดมากกว่าใช่ไหม เสียงนางของเราเป็นไง น้องจิ้มซอสเปล่าแม่ซอสมะเขือเทศมาให้น้องด้วยอ่ะ อ้าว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 
เกือบติด
อืม เหรอ สมมติที่อยากไหม เอากระเป๋าออกเลย หนาวไม่ใส่เสื้อกันหนาว เออ
เรียนไปดิ
เริ่มไปไหนคะ เอาเลย แม่บอกลืมให้น้องเป็นไฟน้องมา ที่หน้ารถอ่ะ มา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  แก้อยาก นางอยากนางไม่ได้หิวนะแต่นางอยากใช่ไหมลูก แม่ก็ไม่ค่อยถนัดเพราะมันเป็นแบบพลาสติกใช้มือเราเลยไหม เราสองคนคือใช้มือเลยค่ะไอแอลกอฮอล์มา
เราไม่ได้บ้านนอกครับ
เราบ้านในเหรอ
แต่มือไปทาหนักกว่า
ใช้มือจะถนัดกว่านางบอก ถนัดไหมลูก
ใช้ ฮ่าฮ่า
ไปไหนเราต้องพกเลยแอลกอฮอล์นี่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม ใช้มือเลยนะน้องนั่นก็ใช้มือแล้วมัน แบบบ้านๆเลย มามาค่ะมาค่ะทุกคน
อันนี้นะคะก็ทำเองเลย
มันคืออะไรคะไหมพรม
มันคือกิฟ ใช้กาวกิฟดำแล้วก็ไหมติด
คือว่าเผ็ดเหรอ
เป็นเพื่อนแม่
เผ็ดเพื่อนแม่แต่นางไม่ได้กินเผ็ดนะคะแม่กินเผ็ดคนเดียวแม่กินไก่แซ่บนางไม่ได้กินไก่แซ่บแต่นางนางซีดเป็นเพื่อนแม่ พิเศษ แซ่บอร่อยไหม น้ำอะไรแบบแม่ไปกดให้อีกมา ทำอะไรดีคะ
น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำเอาน้ำแดงน้ำกินหวานทอง
น้ำแดง แม่ไปกดให้น้องนั่งอยู่นี่นะคะ กินไปเลยค่ะเลยเดี๋ยวไปกดให้
ว่า
อืมบาง บาง อะไรตรงมันเผ็ดอะไร
เปลือก
เปลือก
ทีนี้แม่กินนะ
จ้า แม่บอกแล้วไงโถไม่ได้หิวอะอยากน้องอะอยากมาแล้วก็มาแบบกินนิดเดียว กินหรือดมก็ไม่รู้ กินหรือดม
กิน
กินอยู่ อร่อยไหม นี่แหละความสุขของแม่ก็คือความสุขของน้องต้นอ้อแล้วชายอยากทำอะไรแม่ก็พามาทำเห็นไหม ชอบใจชอบใจ มา ซ้อมซ้อมเผ็ดใช่ไหมคะ เดี๋ยวนางก็จะไปต่อไอติมอีกนางบอก คือบอกน้องว่าถ้าฝนไม่ตกจะพาน้องมา สี่โมงแล้วน้องบอกว่าแม่สี่โมงแล้ว ยายบอกว่าไงยายไม่อยากให้มา เย็นแล้วยายกลัวอันตรายขับรถสองคนแม่ลูกยายกลัว แต่ บอกกับนางไว้แล้วว่าเออตามมานางมาก็ได้เพราะปกติมาขายของเบิร์ดแล้วกลับสามสี่ทุ่มแล้วก็ยังขับกลับกันได้ใช่ไหม มันเผ็ดอย่างนั้นเลยเหรอลูก เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ในกล้องเดี๋ยวฟันออกจากปากแล้ว
เฮ้ยก็ดีไงฟัน งั้นฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้พาน้องมากิน เค เอฟ ซี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องต้นอ้อยต้นอ้อกับช่องต้นอ้อลูกพ่อชิดด้วยนะคะ และช่องพ่อชิดปากแป้ง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
บาย <laughs>